คุณผู้ฟังครับ ตอนนี้ฮุนมาเน็ตเครียดจนผมหงอก ซึ่งบางคนก็บอกว่าเขาสร้างภาพน่าสงสาร แต่ผมว่าเขาเครียดจริง ทั้งความล้มเหลวในการบริหารจัดการไม่ว่าจะเป็นการรบชายแดนหรือเศรษฐกิจที่กำลังพังอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะโครงการยักษ์ใหญ่ที่ล้มไม่เป็นท่า อย่างสนามบินใหม่เตโชที่เคยโม้ไว้ว่าจะเทียบชั้นสุวรรณภูมิ ไม่ทันจะพ้นเดือนดีตอนนี้กลับเงียบเป็นป่าช้า และเงินทุนสำรองที่หายวับไปกับตาหลังปะทะกับไทยเรา บอกได้เลยครับว่าเศรษฐกิจเขมรร่วงวันร่วงคืน จะร่วงอย่างไรบ้าง เราจะมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้
อ่า เห็นภาพฮุนมาเน็ตนั่งหน้าเครียด ผมหงอกว่างไปทั่วโซเชียลเลยค่ะ
ใช่เลยครับ แล้วยังมีภาพฮุนมาเน็ตนั่งน้ำตาคลอพร้อมกับภรรยาที่นั่งหลั่งน้ำตา ตอนไปเจอครอบครัวของทหาร สิบแปด นายที่ถูกกักตัวเป็นเชลยศึกด้วย มันมันสร้างภาพชัดๆ เพราะจริงๆ แล้วไทยเราก็ดูแลเชลยศึกตามหลักมนุษยธรรมทุกข้อ ส่วนไอ้เรื่องหัวงอกขาวโพลนที่บางคนบอกเขาตั้งใจปั่นกระแสให้ตัวเองดูทำงานหนักเป็นผู้เสียสละเนี่ย แต่ผมได้คิดว่าเขาเครียดจริงครับ เพราะล่าสุดต่างชาตินี่ออกมาแฉแบบทะลุถึงไส้ถึงพุงเลยครับ
ค่ะ
เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ปี สองห้าหกแปด The Diplomat ออกมาบอกว่า ความหวังที่ว่าผู้นำเขมรรุ่นใหม่ที่เรียนจบจากตะวันตกอย่างฮุนมาเน็ตจะนำพาประเทศไปสู่การปฏิรูปที่ดีขึ้นเนี่ย มันพังทลายลงไปหมดแล้ว ตลอด สอง ปีที่เขาขึ้นมามีอำนาจสิ่งที่เกิดขึ้นคือ การสืบทอดบทบาทเผด็จการต่อจากฮุนเซนอย่างสมบูรณ์แบบ การกดขี่ทางการเมืองหนักข้อขึ้น มีการจับกุมคุกคามฝ่ายตรงข้าม นักเคลื่อนไหวสื่ออิสระก็ถูกทำลายหมด ที่ร้ายไปกว่านั้นคือการแก้กฎหมายสัญชาติ ให้รัฐมีอำนาจถอนสัญชาติใครก็ได้ ที่วิจารณ์รัฐบาล
เอาเรื่องนี้องค์กรสิทธิมนุษยชนทั่วโลกออกมาประณามกันยกใหญ่เลยค่ะ
ถูกต้องเลยครับ เท่านั้นไม่พอนะ เรื่องที่น่าอับอายขายขี้หน้าที่สุดคือ การที่เขมรกลายเป็นศูนย์กลางของแก๊งอาชญากรรมไซเบอร์ระดับโลก ที่ใช้การค้ามนุษย์และการบังคับใช้แรงงานเป็นตัวขับเคลื่อน ที่รัฐบาลฮุนมาเน็ตทำเป็นปราบปรามเนี่ย มันเป็นแค่การจัดฉาก เพราะไม่เคยไปแตะต้องศูนย์ใหญ่ ๆ ที่มีเส้นสายเชื่อมโยงกับคนในรัฐบาล เขาแฉกันเลยว่าตอนนี้เขมรจะกลายเป็นรัฐมาเฟียที่สร้างความเสียหายไปทั่วโลก เศรษฐกิจจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์พวกนี้มีมูลค่ามหาศาล อาจจะสูงถึงครึ่งหนึ่งของ จี ดี พี อย่างเป็นทางการของประเทศเลยด้วยซ้ำครับ และวิกฤตชายแดนที่เกิดขึ้นล่าสุดเนี่ย คนที่ออกมาตอบโต้กับไทยก็คือฮุนเซนที่ตอนนี้เป็นประธานวุฒิสภา แค่นี้ก็เห็นแล้วว่าถึงฮุนมาเน็ตจะเป็นนายกในนาม แต่คนที่คุมเกมตัวจริง ก็ยังเป็นพ่อเขาอยู่ดี
กลายเป็นว่าทุกอย่างพังพินาศในตอนที่ฮุนมาเน็ตเป็นผู้นำประเทศเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจหรือโครงการที่ล้มเหลว อย่างสนามบินใหม่เตโชที่ตอนนี้เละไม่เป็นท่า
เรื่องสนามบินเตโชนี่แหละครับมหากาพย์ของความล้มเหลวเลย รัฐบาลเขมรโม้หนักมากครับ บอกว่านี่จะเป็นสนามบินระดับโลกเทียบชั้นกับสนามบินสุวรรณภูมิของบ้านเราได้ ตั้งเป้าไว้ใหญ่โตว่าในเฟสแรกที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันที่ เก้า กันยาปี สองห้าหกแปด เนี่ยจะต้องรองรับผู้โดยสารให้ได้ถึง สิบห้า ล้านคนต่อปี แต่ความจริงคือหลังจากเปิดได้ไม่ถึงเดือน สภาพมันเงียบเหมือนสุสานเลยครับ
ค่ะ
ข้อมูลอย่างเป็นทางการที่เขาพยายามจะทำให้ดูดีในช่วงสัปดาห์แรกบอกว่า มีผู้โดยสารเฉลี่ยวันละประมาณ หมื่นห้าพัน คน และมีเที่ยวบินเข้าออก หนึ่งร้อยสามสิบ เที่ยวบินต่อวัน เหมือนจะเยอะนะครับ แต่พอเอาตัวเลข หมื่นห้าพัน คนต่อวันมาคำนวณเป็นรายปี มันจะอยู่ที่ประมาณห้าล้านห้าแสนคนเท่านั้นเอง หายไปจากเป้าที่ตั้งไว้ขั้นต่ำ สิบสาม ล้านคนไปเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์หมดสภาพเลยครับทีนี้
ตอนเปิดใหม่ๆ นี่คนแห่ไปกันเต็มสนามบินเลยนะคะ แต่ดันเป็นคนเขมรไปตากแอร์ซะอีก ไม่ใช่นักท่องเที่ยว
นั่นแหละครับ คนที่แห่กันไปตอนแรกเนี่ยไม่ใช่นักเดินทางตัวจริง แต่เป็นคนเขมรที่เห่อของใหม่ พากันไปตากแอร์ไปเที่ยวไปถ่ายรูป ไปเล่นบันไดเลื่อนกันจนแน่นสนาม มีนักท่องเที่ยวต่างชาติคนหนึ่งเขาตั้งข้อสังเกตได้เจ็บแสบเลยครับ ว่าคนมาสนามบินเต็มไปหมด แต่ไม่มีใครมีกระเป๋าเดินทางเลยสักคน ชัดเจนเลยครับทีนี้ แล้วพอความเห่อมันจางลงประกอบกับเขาเปิดให้จอดรถฟรีได้กี่วันก็เริ่มประกาศเก็บเงินค่าที่จอดรถเท่านั้นแหละครับ คนก็หายเกลี้ยง ส่วนคนที่จะเดินทางจริงก็เจอกับประสบการณ์ที่วุ่นวายไปหมด รถติดหนักจนคนตกเครื่อง สัญญาณมือถือก็ไม่มี ขนส่งสาธารณะก็มั่วซั่วไปหมด นี่มันเป็นการวางแผนที่ไม่ได้เรื่องเลยครับ ไม่ได้นึกถึงการใช้งานจริงเลย
ค่ะ แล้วเบื้องหลังโครงการนี้ที่มีข่าวว่าจีนสร้างไทยบริหารเขมรเป็นหนี้ มันยังไงกันคะ
คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ โครงการนี้เป็นสัญญาแบบ บี โอ ที คือสร้างดำเนินงานโอนกรรมสิทธิ์ คนที่เป็นหัวเรือใหญ่ในการก่อสร้างคือบริษัทจีน รัฐวิสาหกิจจีนเป็นผู้รับเหมาหลัก ส่วนเงินทุนก้อนโตก็มาจากธนาคารเพื่อการพัฒนาประเทศจีน และใต้ข้อตกลงนี้ จีนจะมีอำนาจควบคุมสนามบินแห่งนี้ไปอีก อย่างน้อยถึง ห้าสิบ ปี นี่เป็นส่วนหนึ่งของโครงการหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางของจีนเขา
ค่ะ
และที่บอกว่าไทยบริหารเนี่ยคือบริษัทปตทของไทยเราได้เข้าไปลงทุนเป็นเงิน หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สามพันหกร้อย ล้านบาท ในการสร้างคลังน้ำมัน และให้บริการเติมเชื้อเพลิงอากาศยานครับ เป็นการเข้าไปทำธุรกิจเฉพาะส่วน ไม่ได้บริหารสนามบินในภาพรวม ส่วนการบริหารจัดการจริงๆน่ะก็มีบริษัทจากฝรั่งเศสอย่าง Vinci Airport เข้ามาดูแลบริการด้านการบิน ส่วนเขมรก็คือฝ่ายที่เป็นหนี้แน่นอนอยู่แล้วครับ โครงการนี้มันเข้าตำราการทูตกับดักหนี้ที่จีนถนัดเลย คือให้เงินกู้สร้างโครงการใหญ่ๆ ที่อาจจะไม่คุ้มค่าในเชิงพาณิชย์ สุดท้ายไปไม่รอด จีนก็เข้ามายึดสินทรัพย์ไปดื้อๆ เป็นเวลาถึง ห้าสิบ ปี เขมรก็เหลือแต่หนี้สินก้อนโตให้ต้องตามชดใช้กันต่อไปครับ
อ๋อ แล้วจากปัญหาโครงการยักษ์ใหญ่มันก็ลามมาถึงเศรษฐกิจในเขมรด้วยสินะคะ โดยเฉพาะเงินทุนสำรองนี่ลดลงฮวบฮาบเลย
ใช่ครับ นี่มันคือผลกระทบที่รุนแรงที่สุดที่เกิดขึ้นกับเศรษฐกิจเขมรตอนนี้ เงินทุนสำรองระหว่างประเทศของเขมรในช่วงเดือนกรกฎาคมมาถึงเดือนสิงหาคม ปี สองห้าหกแปด เนี่ย มันลดลงอย่างรวดเร็วผิดปกติมากครับ จากเดิมในเดือนกรกฎาคมที่มีอยู่ หนึ่ หมื่นแปดพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ หกจุดแปด แสนล้านบาท พอถึงเดือนสิงหา มันเหลือแค่ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ ห้าจุดเก้า แสนล้านบาท เท่ากับว่าเงินหายไปถึง สองพันสามร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ แปดหมื่นสี่พัน ล้านบาท เงินทุนหดหายไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ภายใน หนึ่ง เดือนเนี่ย มันอันตรายมากครับ
โอ้โห หายไปเยอะมากเลยนะคะ สาเหตุหลักๆ เนี่ยมาจากอะไร การที่เราปิดพรมแดนนี่ส่งผลบ้างไหมคะ
หลักๆก็มาจากการที่เราปิดพรมแดนถาวรทั้ง สิบแปด แห่งหลังเหตุการณ์ปะทะเมื่อเดือนกรกฎาคมนั่นแหละครับ เพราะการค้าชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยมันคือเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงเศรษฐกิจเขาเลย มีมูลค่ารวมต่อปีสูงถึงกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านบาท พอเราปิดพรมแดนปุ๊บ ข้อมูลจากกระทรวงพาณิชย์ของเราในเดือนกรกฎาคมปี สองห้าหกแปด ชี้ชัดเลยว่ามูลค่าการค้าชายแดนมันดิ่งเหวลงไปถึง เก้าสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นี่มันหยุดชะงักแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ การส่งออกจากไทยไปเขมรลดลง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนการนำเข้าจากเขมรมาไทยยิ่งหนักลดลงไปถึง เก้าสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ โอ้โห เหมือนเส้นเลือดใหญ่เขมรนี่ขาดสะบั้นเลยครับ
จริงค่ะ
และพอรายได้จากการส่งออกและการท่องเที่ยวหายไปหมด แต่ยังต้องใช้เงินดอลลาร์ไปซื้อของจำเป็นเข้าประเทศ แถมธนาคารกลางยังต้องเทขายดอลลาร์เพื่อพยุงค่าเงินของตัวเองไม่ให้ล่มสลายอีก เงินทุนสำรองเขมรก็เลยหายไปอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
สินค้าเข้าของในตลาดเขมรนี่เป็นยังไงบ้างคะ การค้าชายแดนหยุดชะงักแบบนี้
สินค้าจำเป็นในเขมรนี่ขาดตลาดอย่างหนักทันทีเลยครับ เพราะเขาพึ่งพาสินค้าอุปโภคบริโภคจากไทยเป็นหลัก ปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงหายไปจากตลาดกว่า เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนพวกผักผลไม้ หรือแม้แต่เครื่องจักรกลต่างๆ ลดลงกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน หนึ่ง เดือน เพราะของมันขาดแคลน ราคาสินค้าก็พุ่งกระจุโดยเฉพาะในพนมเปญ ราคาสินค้านี่พุ่งขึ้นกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาส่งผลกระทบโดยตรงต่อปากท้องของคนเขมรเลยครับ
หนักเลยค่ะ ถ้าเทียบกับไทยแล้วเนี่ย วิกฤตของเขมรเนี่ยมันจะกระทบต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจขนาดไหนคะ
วิกฤตครั้งนี้เนี่ยนะครับมันทำให้เห็นถึงความเปราะบางและการพึ่งพาอย่างสุดโต่งของเขมรเลย ผลกระทบที่เกิดขึ้นทำให้หน่วยงานต่างๆต้องรีบปรับลดประมาณการการเติบโตของ จี ดี พี เขมรในปี สองห้าหกแปด กันเป็นแถวนะครับ จากเดิมที่เคยคาดการณ์ว่าจะโตได้ถึง หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้รัฐบาลเขมรเองปรับลดลงมาเหลือแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไอ เอ็ม เอฟ ก็มองว่าจะโตได้แค่ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ขณะที่ธนาคารโลกมองว่าอาจจะเหลือแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นส่วนนักวิเคราะห์อย่างเมขง Strategic Capital มองว่ามันหนักกว่านั้นอีกครับ คืออาจจะโตได้แค่ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น การเติบโตของเศรษฐกิจเขมรเนี่ยอาจจะหายไปเกือบครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวครับ
ไทยเราล่ะคะ
ต่างกันลิบลับเลยครับ คาดการณ์กันว่าวิกฤตครั้งนี้จะทำให้ จี ดี พี ของไทยหดตัวแค่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ความแตกต่างที่มหาศาลขนาดนี้มันยิ่งตอกย้ำว่าเขมรพึ่งพาเราเยอะมาก พอมีปัญหากับไทยเราขึ้นมา เศรษฐกิจเขมรก็แทบจะล้มทั้งยืน
จริงค่ะ นักท่องเที่ยวไทยก็เคยเป็นลูกค้าหลักของเขมรแท้ๆ ที่ไปเที่ยวนครวัดกันโคมโคม
พอเศรษฐกิจพังการท่องเที่ยวที่เป็นรายได้อีกทางของเขมรเนี่ยตายสนิทครับ เพราะตลาดหลักที่ใหญ่ที่สุดของเขาก็คือนักท่องเที่ยวชาวไทย ซึ่ง เจ็ด เดือนแรกของปี สองห้าหกแปด คนไทยเนี่ยมีสัดส่วนถึง ยี่สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ของนักท่องเที่ยวต่างชาติทั้งหมดในเขมรเลยครับ พอเกิดเรื่องขึ้น คนไทยก็หายไปเกือบหมด เดือนกรกฎาคมจำนวนนักท่องเที่ยวไทยลดลงฮวบไปถึง เก้าสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า และผลกระทบที่ชัดที่สุดก็คือที่นครวัดนี่แหละครับ ยอดขายตั๋วเข้าชมสำหรับนักท่องเที่ยวชาวไทยลดลงไปกว่า เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
และจริงๆที่นครวัดข้อน่าเป็นห่วงอยู่ก่อนแล้วครับ เพราะเริ่มเสียความนิยมจากนักท่องเที่ยวระยะใกล้ อย่างไทยกับเวียดนามมาสักพัก ในปี สองห้าหกเจ็ด ยอดซื้อตั๋วจากคนไทยมีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของทั้งหมดเท่านั้น พอมาเจอวิกฤตชายแดนซ้ำเข้าไปอีก เลยเหมือนโดนน็อกกลางอากาศไปเลย
สาหัสจริง ๆ แล้วในภาวะวิกฤตแบบนี้ รัฐบาลเขมรมีเครื่องมือหรือมาตรการอะไรมารองรับบ้างไหมคะ โดยเฉพาะธนาคารกลางของเขา
แทบจะไม่มีเลยครับ เงินทุนสำรองในคลังก็ร่อยหรอ ระบบสวัสดิการสังคมก็อ่อนแอมาก ในด้านการเงิน ธนาคารกลางของเขมรก็เหมือนถูกมัดมือชก เพราะเศรษฐกิจของเขาเป็นแบบ dollarization คือใช้เงินดอลลาร์สหรัฐเป็นหลักมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของเงินในระบบ ธนาคารกลางเลยไม่สามารถใช้นโยบายดอกเบี้ยเพื่อคุมเงินเฟ้อ หรือกระตุ้นเศรษฐกิจได้เหมือนประเทศอื่นครับ เพราะไม่มีอำนาจไปกำหนดดอกเบี้ยของเงินดอลลาร์ การตัดสินใจของธนาคารกลางสหรัฐ เลยมีผลกับเขามากกว่า
ค่ะ
ทางออกที่คาดการณ์กันไว้ว่าเขมรอาจจะต้องถูกบีบให้ทำคือการปล่อยให้ค่าเงินเรียลของตัวเองอ่อนลง ห้าเปอร์เซ็นต์เพื่อพยุงสภาพคล่องซึ่งมันเสี่ยงสูงมาก จะทำให้ราคาสินค้านำเข้าทุกอย่างแพงขึ้นทันที และอาจจะจุดชนวนให้เกิดภาวะเงินเฟ้อรุนแรงซ้ำเติมความเดือดร้อนของประชาชนเข้าไปอีก
ดูเหมือนจะมืดแปดด้านเลยนะคะ ไหนจะมีแรงงานเขมรที่ทะลักกลับจากไทยอีกล้านคนอีก มันจะส่งผลกระทบซ้ำเติมเศรษฐกิจของเขาขนาดไหนคะ
ทางธนาคารโลกก็ออกมาเตือนตามระเบียบนะครับ ว่าถ้าเขมรไม่รีบกระจายการนำเข้าสินค้าไปพึ่งพาเวียดนามหรือจีนแทนไทย ความเสียหายทางเศรษฐกิจจะยิ่งเลวร้ายลงไปอีก ซึ่งมันก็สมเหตุสมผลครับ แต่การจะเปลี่ยนคู่ค้าหลักที่พึ่งพิงกันมานานมันไม่ใช่เรื่องที่จะทำได้ในวันสองวัน และปัญหาที่ใหญ่กว่าก็คือเรื่องแรงงานเขมรที่กลับประเทศนี่แหละครับ มีการประเมินว่าแรงงานเขมรในไทยมีอยู่ประมาณ หนึ่ง ล้านถึงหนึ่งล้านสองแสนคน พอเกิดเรื่องแรงงานอย่างน้อย เจ็ดแสนแปดหมื่น คน หรือประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็เดินทางกลับประเทศไปแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วผลกระทบมันรุนแรงสองเด้งเลยครับ อย่างแรกคือทำให้เกิดภาวะว่างงานฉับพลันครั้งใหญ่ในเขมร ซึ่งไม่มีทางจะรองรับแรงงานจำนวนมากขนาดนี้ได้ และเด้งที่สองคือมันไปตัดเส้นเลือดใหญ่ทางเศรษฐกิจที่มาจากการส่งเงินกลับประเทศของแรงงานเหล่านี้ ซึ่งมีมูลค่ามหาศาลถึงปีละประมาณ หนึ่งแสนล้านบาท หรือราวๆ สองพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ พอเงินก้อนนี้หายไป
มันก็กระทบไปถึงรากหญ้า ครอบครัวในชนบทจำนวนมากที่รอเงินส่งกลับไปจ่ายหนี้ โดยเฉพาะหนี้ไมโครไฟแนนซ์ที่ดอกเบี้ยโหดๆ ก็จะไม่มีเงินไปจ่ายครับ สุดท้ายก็เกิดวิกฤตหนี้เสียครั้งใหญ่ ความยากจนจะพุ่งสูงขึ้น และจะกลายเป็นปัญหาสังคมและความไม่สงบ ทางการเมืองตามมาได้ไม่ยาก
การตัดสินใจผิดพลาดของผู้นำเนี่ยทำเอาเขมรกระทบไปทุกภาคส่วนจริง ๆ นะคะ
ถูกต้องเลยครับ ที่เขมรกำลังเผชิญอยู่ มันเกิดจากผู้นำที่อ่อนแอ การวางแผนพัฒนาที่ผิดพลาด โครงสร้างเศรษฐกิจที่เปราะบาง และความสามารถในการรับมือวิกฤตที่แทบจะเป็นศูนย์ เหตุการณ์ที่ชายแดนก็เป็นแค่ตัวจุดชนวน ที่ทำให้ปัญหาทั้งหมดที่ซุกอยู่ใต้พรมมันระเบิดออกมาพร้อมกันเท่านั้นเอง นี่แหละครับ บทพิสูจน์สำคัญถึงเสถียรภาพและอนาคตของประเทศเขมร กดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งช่องเรา เพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคนทันและมินสวัสดีครับ